ครับผมหนึ่งอีซูซุพระนครสาขาบางซื่อนะครับ วันนี้ก็จะขออนุญาตมาพูดถึง รถ Isuzu นะครับรุ่นแคปโฟ หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะสีขาวนะครับผมราคาตัวนี้ หกแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับอ่า เป็นตอนนี้ที่จัดโปรอยู่นะครับก็เดี๋ยวลองมาชมรถดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างและเอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวลองมาชมนะครับ นี่เลยครับนะฮะ แคปโฟ หนึ่งจุดเก้า แคปโฟ เอส นะฮะ หนึ่งจุดเก้า สีขาวนะครับผม รุ่นนี้ นะฮะราคา หกแสนแปดหมื่นหกพัน นะฮะอ่าเป็นเกียร์ธรรมดา ซึ่งตอนนี้เราทำโปรอยู่นะครับอ่าถ้าออกแบบนี้เลยสภาพแบบนี้เลยนะฮะพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งฟิล์ม liner อะไรต่างๆนะฮะจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทออกรถได้เลยนะครับผมแต่ถ้าอยากสวยๆ นะฮะ อยากสวยๆเลยใส่แม็ก ใส่อะไรเข้าไปนะครับแม็กซิ่งขอบสิบแปดนะครับสวยๆเท่ๆเลือกลายได้นะฮะ นะครับ นะฮะอ่า เบ็ดเสร็จเนี่ยใช้เงินประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ออกรถได้นะครับผมนี่ฮะดู body ของเขานะครับความกว้างความยาว นะฮะสะดวกสบายครับนะครับรุ่นนี้ นะฮะ <coughs> มาชมภายในกัน นะครับผมนี่ ภายในนะครับเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผม นี่ฮะ ปุ่มปรับแอร์ปรับตั้งแอร์หัวเกียร์มีหกเกียร์นะครับรุ่นนี้หกเกียร์หก speed เดินหน้า ถอยหลังคือ R นะครับผม นะฮะ อ่า นะครับผมนี่นะฮะมี สายมีช่อง ยู เอส บี ด้วยนะครับนี่ ยู เอส บี ยู เอส บี ครับเนี่ย ยู เอส บี เราสามารถต่ออ่าตัว ยู เอส บี ได้นะครับผมมาใช้งานได้นะฮะ ครับผม <coughs> กระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันนะครับอือฮึ ตัวนี้นะครับก็ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจออกได้ทุกอาชีพนะฮะ มี ทุกอาชีพเลยจริงๆนะครับผมเงินดาวไม่เยอะเงินดาวน้อยๆสบายๆ นะฮะนี่ กระจกไฟฟ้านะครับปรับข้างไฟฟ้า นะครับผม <coughs> ภายในฝั่งคนขับ นะฮะ ท้วนเลยนะครับผมด้านหลัง นะฮะเบาะ ที่นั่งด้านหลัง นะฮะ นี่ นะครับ อ่ารุ่นนี้ก็ จริงๆเราทำโปรโมชั่นขึ้นมานะครับผมก็ให้กับลูกค้าทุกๆท่านได้ อ่า ได้นำไปใช้ได้นะฮะในรุ่นนี้มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นระบบเกียร์ออโต้ก็มีเหมือนกันนะครับ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะฮะจะต่างกันใช้โปรเดียวกันได้นะครับนะฮะ ใช้โปรเดียวกันได้ก็คือถ้าเป็นออกรถสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะมีฟิล์มมีอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับครบถ้วน นะฮะก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ ถ้าสนใจอยากได้เป็นแม็ก แม็กซิ่ง หรือ อะไรสวยๆนะฮะจัดได้นะครับอ่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยใช้เงินออกรถได้เท่านี้เลยออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะครับ อ่านะฮะ <coughs> ลูกค้าถ้าอ่า มีรายได้มีเอกสารชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับนะฮะ หรือถ้าติดแบ็คลิสต์อะไรยังไงลองมาคุยกันก่อนได้นะครับเผื่อเรามีทางออกทางช่วยกันแต่จริงๆแล้ว อ่า ถ้าไม่ ในราคาดาวเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หรือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ย นะครับถ้า คุณลูกค้า อ่า มีอาชีพนะเป็นสามีภรรยาหรือญาติพี่น้องพ่อแม่รวมรายได้กันก็สามารถออกรถได้เหมือนกันนะครับ นะ นี่ฮะสนใจลองแวะลองเข้ามาดูเข้ามาชมดูก่อนได้นะครับส่วนเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งเรื่องแม็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าคุณลูกค้าสนใจ นะครับก็ลองเข้ามาคุยกันก่อนนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับนะฮะที่โชว์ให้ดูอยู่นะฮะ ถ้าสนใจลองแวะเข้ามาคุยเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับ รถรุ่นนี้มีสองสีนะครับมีสีเงินแล้วก็สีขาว นะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับนะฮะสีสีเงินก็เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับจากราคารถเดิมที่แจ้งไปถ้าเป็นสีขาวเนี่ยราคา ตัวนี้เลยเนี่ยหกแสน แปดหมื่นหกพันนะฮะถ้าเป็นเกียร์โต้สีขาวก็ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ใช้โปรเดียวกันได้นะครับ สนใจก็ลองแวะลองชมเข้ามาชมมันดูก่อนได้นะครับผม ยินดีรับบริการทุกท่านนะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรยังไงลองเข้ามาปรึกษาลองเข้ามาคุยกันก่อนได้ นะฮะ โปรดีๆแบบนี้ครับต้อนรับวันตรุษจีนวันวาเลนไทน์ด้วยเอาได้ทั้งสองอย่างเลยภายในเดือนนี้นะครับผมมีแม็กแม็กให้มีให้เลือกนะฮะเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวผม อ่าขึ้นแม็กให้ดูนะฮะว่าแม็กอย่างเงี้ย ใส่รุ่นนี้ฮะใส่แม็กประมาณไหนถึงจะโอเคเนี่ยฮะแม็กมีหลายตัวนะฮะ มี หลายแบบนะฮะเดี๋ยวลองให้ชมดูว่าเนี่ยใส่อย่างนี้อย่างนี้แล้วจะสวยไหมชอบแบบไหนลองเข้ามาคุยกันได้แต่ถ้าเกิดจัดเพิ่มแม็กก็ ราคาดาวเบ็ดเสร็จออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสภาพนี้เลยแบบนี้เลยติดฟิล์มติดอะไรเรียบร้อยอุปกรณ์ครบถ้วนไลนุ่ง liner มีให้หมดทุกอย่าง นะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นะครับผม สนใจทักคุยหลังไมค์กันได้นะครับนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีคลิปหน้ายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตนำมาเสนอกันใหม่ นะครับผมขอบคุณครับ